นี่คือตัวอย่างของคะน้าทะเลเด้อจ้าเด้อ กำลังแก่แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ปีนี้คือสิบ่ได้เก็บอีกแล้วละตินี่ คือสิหมดเขตแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ถ่ายเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปเต็มๆ แล้วก็อย่าลืมเบิ่งคลิปเต็มๆ ได้ต่อจากนี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ คะน้ากอบักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ดอกเต็มต้นหมดแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่ดอกออกเต็มหมดแล้วจ้า
Hej, hej.
<laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า มื้อนี้พาไอ้ทิดมากินข้าวข้างนอกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ส่วนลูกชาย บังคับลูกชายมา ลูกชายก็บ่มา เสียงแห้งอยู่จ้า เสียงบ่มีพ่อแม่พี่น้องจ้า อดฟังเอาแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นไข้หวัด บัดนี้ไข้นั้นเซาโตฮ้อนแล้วจ้า บัดนี้เรื่องแต่ปวดหัวก็เลย มื้อนี้อยากออกมาย่างว่าอากาศมันดีว่า ถือโอกาสพาไอ้ทิดมากินข้าวจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อคะน้าทะเลแล้ว มา มาสิพาตัดเลยเนาะจ้าเนาะ อดสาฟังเอาเด้อจ้าเด้อ เสียงจะได้ส่ำนี้ล่ะ พุ้น ไอ้ทิดไปยืนนั่นเบิ่งเขาเจ้าพายเรืออยู่พุ้นจ้า แดดดีดีมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า ใครอยู่สิ ลมมันบ่มีมื้อนี้ ลมบ่มีบัดนี้ คนก็บ่ค่อยมีเสียงพ่อแม่พี่น้องจ้า อุตส่าห์ฟังจอยเอาแหน่เด้อ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งจอยสิพาตัดคะน้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่นี่ ตัดเอาเลย โอ้ย ตัดบ่ล่ะ มีอยู่กอเดียว บ่เอาดอกจ้ะ อันนั้นกัน ไปเอากอใหญ่ๆ พุ้นดีกว่าซั่น เหลืออยู่กิ่งเดียว ปล่อยเพิ่นไว้ซะเนาะ ตอนแรกว่าสิเอา คิดไปคิดมาอีตนสาด เบิ่งนี่แน่จ้าพี่ ดอกเพิ่นก็สับลาบอยู่ บ่เอาจ้ะ ไปเอากอใหญ่ๆ พุ้นเนาะ กอที่มันหลายๆ กิ่งพุ้นเนาะ กอนี้ไปจ่งเพิ่นไว้ เบิ่งกอนี้ก็กอใหญ่อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กำลังแตกขึ้นมา อันนี้คะน้าสีม่วงเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คะน้าสีม่วงนี่รสชาติเพิ่นสิออกขมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ออกขมจ้ะ มีอยู่สามกอสี่กอข้างในจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าคือสิบ่เอาดอก ไปหาเอากออื่นคือเก่านะจ้ะเนาะ จ่งเพิ่นไว้ซะ พอดีถือโอกาสพาอ้ายเพิ่นมากินข้าว พาย่างเล่น ไปหาต่อจ้า Stor hva, skat? นี่ก็กอบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่เอาดอกจ้ะ ดอกเพิ่นกำลังออก ดอกเพิ่นกำลังสิบานนะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คะน้าสีเขียวเด้อจ้ะเด้อ ลำต้นสีเขียว อันนี้บ่ขมจ้ะ ออกกันเป็นคือคะน้าบ้านเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รสชาติคะน้าบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งลำต้นเพิ่นพุ้น เขียวงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่บักเตดอกกำลังออกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยไว้เพิ่นสิได้เป็นอันแพร่พันธุ์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอัน เบิ่งยอดข้างล่างมันนี่จ้ะ อันยอดข้างล่างจอยสิเอาเด้อนี่จ้ะ อันนี้สิได้แตกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาตัดเด้อจ้ะเด้อ ยอดสีเขียวๆ จ้ะ ยอดสวยจ้ะ อันนี้ผักกะแยงทะเลเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักกะแยงทะเล เอ้า ลืมบอกสู่ฟังว่าบ่ได้มากับอันน้องแพทเด้อมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้องแพทอันเพิ่นอันทำงานอยู่บ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็เลยบ่ได้ น้องก็เลยบ่ได้มานำมื้อนี้ เอื้อยก็เลยได้มาผู้เดียว บ่ได้มานำกัน อันนี้อันจะเอิ้นผักกะแยงทะเลเด้อจ้าเด้อ รสชาติกันคล้ายๆ กับอัน จักจอยสิว่าจั่งใดล่ะ รสชาติเพิ่นก็คล้ายๆ กับบักแตงนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆ กับบักแตงเด้อจ้าเด้อ สิได้บอกว่ารสชาติมันคล้ายๆ กับอีหยังแน่ จอยคิดอันใดได้จอยก็บอกรสชาติคล้ายๆ กับอันนั้นล่ะจ้ะ พี่มึงพี่จะสิตัดออกมาเป็นเหง้าทีเดียวพี่ ยอดยาวคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินแซ่บคักเด้อนี่จ้ะพวกนะ ตัดมาเทื่อละกำเลย กำใหญ่ๆ เห็นบ่จ้ะ พุ้นนะ ตัดเทื่อเดียวกำเต็มมือเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามคักหลาย โอ้ย ตัดอยู่เทิงก้อนหิน พวกเจ้าบ่เห็นนำดอก อ้ายฉัน <laughs> ไอ้ทิดนั่งอาบแดดเฮ็ดเตยเวยอยู่ เห็นบ่ล่ะจ้ะพุ้น ไปจ้ะ มาหาต่อบัดทีนี้ อันนี้ก็กอบักใหญ่หนึ่งจ้ะ แต่ว่าแก่เบิดแล้ว แก่เบิดแล้ว คือสิบ่เอาเพิ่นดอกจ้ะ เอาไว้เพิ่นเป็นอัน <laughs> เป็นเชื้อในปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าได้ยินเสียงจอยบ่ล่ะเนาะ เนาะ อดสาฟังเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ผักโขมทะเลเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผักโขมทะเล รสชาตินี่แซ่บขนาดละ แซ่บคือผักกวางตุ้งเลยล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลา เอาไปแกงส้มเด้อจ้าเด้อ <laughs> อุตส่าห์ฟังเอาเด้อจ้า อุตส่าห์ฟังเอาเด้อ บอกได้แต่คำเก่านี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เสียงจอยในแหบแห้งคักหลาย บ่มีมุกให้พ่อแม่พี่น้องได้หัวเราะเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ มีแต่สิพาแบบเก็บฟินๆ แบบเงียบๆ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เนี่ยจ้า ไปหาต่อจ้า โอ้ย อันนี้กัน บานเต็มแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าบางกิ่งก็เอาได้อยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ซุมนี้บานใกล้จะหมดแล้วเด้อจ้า ดอกเป็นดอกแล้ว แต่ว่าจอยสิเอาอันนี่จ้ะ อันนี้เอาได้อยู่แหนงเพิ่น แหนงเพิ่นน่ะเอาได้อยู่จ้ะ ตัดให้เพิ่นแตกเนาะจ้ะเนาะ จั่งซี้ เพิ่นยิ่งตัดก็ยิ่งแตกเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าตัดแล้วเพิ่นสิตายเด้อจ้ะเด้อ กอบักใหญ่บักเตจ้ะ ไปจ้า ไปหาตัวเบิ่งแหน่ ตาสะออนบ่ ใหญ่โพดใหญ่โพ ใหญ่คักใหญ่แน่พุ้นน่ะ อื้ย โพดโพอีหลี ความงามของธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาต่อจ้า กอนี่ กอ มาเบิ่งกอนี่จ้ะ กอนี่เอาได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง กิ่งนี่พ่อแม่ น่ะจ้ะ จริงนะ เอ็ดโลด มีอีกบ่คะ กำลังแก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บานหมดแล้วเนาะ เบิ่งนะ โอ้ย มาเบิ่งอันกอนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันผักโขมทะเลจ้ะ เบิ่งนะ งามคักหลาย ใบอ่อนใบเขียวขนาด เอาเข้าใกล้หลาย เพราะอันจอยปรับหน้ากล้องเมื่อกี้เนี่ย เอาเข้าใกล้หลายมันสิเป็นภาพมัวๆ ลายๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ฟ้าดินเป็นใจ อันเสียงก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่ามาเก็บอยู่หน้าทะเลไคอยู่ อันลมบ่แฮงจ้ะ ได้ยินเสียงจอยอยู่ มาแล้วผู้บ่าวจอย ย่างมาแล้ว บ้านเฮาก็เอิ้นผักปวยเล้งเด้อจ้าเด้อ ผักปวยเล้ง ทางเหมือน DENMARK เขาเจ้าเอิ้นผักโขมทะเลจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ สุดยอดอ่อนอีหลี ยอดอ่อนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อวบเขียว ใบนี่จนว่าเขียวจนว่าเหลื่อม เด็ดขึ้นเพิ่นก็แตกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย้านเพิ่นตายเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นยังแตกดีขนาดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น พุ้นนะจ้ะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตก ไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะตาย ไปจ้ะ ไปหาต่อ กอหนึ่ง กำลังขึ้นสับลาบอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกอนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กอบักใหญ่บักเต เฮ้ย จอยสิพาเด็ดเอาแหนงเพิ่น แหนงที่เพิ่นแตกๆ ขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกเพิ่นกำลังอัน ไอ้แหนงสับลาบอยู่ พุ้นนะ งามอีหลีจ้ะ เบิ่ง อันนี้เอาได้อยู่จ้ะนี่ บ่ต้องย้าน ดอกเพิ่นน่ะสับลาบอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งก้านเพิ่นพุ้นน่ะจ้ะ เขียวงามขนาด มีอีกบ่จ้าทางนี้ โอ้ย แหนงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหนงเพิ่นพี้นะ อันนี้แหนงเด้อจ้ะเด้อ กอบักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่ แหนงมันก็ อันเป็นช่วงฝนตกนี่ บ่ต้องห่วงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขึ้นมาซาบลาบอยู่คือเก่า บ่มีทางสูญพันธุ์จ้ะ แฮ่งตัดก็แฮ่งแตกเด้อจ้ะเด้อ ไอ้จิตยังเลิกต่อหน้าไปแล้ว ไปจ้า ไปหาต่อ มาเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะพุ้นน่ะ เพิ่นแก่แล้ว อันนี้สีเขียวเด้อจ้าเด้อ คะน้าสีเขียว คะน้าสีเขียวจะบ่ออกรสขม จะออกหวานกรอบจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คะน้าสีม่วงออกจะขมเด้อจ้าเด้อ ความสวยงามของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเห็นบ่พุ้น พวกเจ้าสิถ่ายเบิ่งรอบๆ เด้อ ถ่ายเบิ่งรอบๆ จ้ะ พุ้นน่ะ กอน้อยๆ เพิ่นก็ออกเต็มอยู่พุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น หลายกออยู่จ้ะ สุดยอดอีหลี คักแน่อีหลี เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง งามคักจ้ะ สุดยอดอีหลี ป๊าด คืองามแท้ เบิ่งลำต้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ ความงามของธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นสิแพร่พันธุ์หลายอย่างอยู่ หลายอยู่ล่ะจ้ะ เพราะว่าอันดอกเต็มต้นอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อื้องามคักงามแน่ สุดยอดอีหลี ก็สะออนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ อันเม็ดที่จอยเก็บไปจ้ะ ก็สิเอาไปลองปลูกอยู่เด้อจ้าเด้อ เม็ดที่เคยเก็บไปนั่นจอยกำลังแช่น้ำอยู่ แช่น้ำจักคืนหนึ่งแล้วก็ไปใส่ลงดินมันจั่งสิแตกง่ายเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่อยากหนีย่างเดินหนีจากอันคะน้ากอนี้ เพิ่นงามคักจ้ะ ถึงสิเก็บบ่ได้ก็สะออนเพิ่นจ้ะ ธรรมชาติสร้างมาเพิ่นงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศสุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้ย คันแข้ว <laughs> มื้อนี้เว้าเสียงดังบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง กรีดกราดบ่ได้ คอแหบคอแห้งจ้ะ ไปจ้ะ จอยสิพาไปหาต่อเนาะ บ่อยากไปไสจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ จะแม่นมันงามหลาย กอเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ นั่งลูบนั่งคลำอยู่นี่ล่ะ สะออนกอคะน้าเนาะจ้ะเนาะ องค์เนี่ย โพดหลายพุ้นน่ะ อุ้ย คันแข้วพ่อแม่พี่น้อง ไปหาต่อจ้ะ อุ้ย มื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย มามื้อนี้กอนี่บักใหญ่บักเตงามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งใบเพิ่น โอ้โห เบิ่งลำต้นเพิ่นนะจ้าเด้อ เบิ่งลำต้นเพิ่น เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะลำต้นเพิ่นพุ้นน่ะ เขียวม่วงงามขนาด ใบนี่ใบบักใหญ่บักเตจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ธรรมชาติสร้างมาพุ้นน่ะ สมกับคะน้าทะเลอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใบใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ งามเนาะ อุ้ย สวยสง่าอลังการงานตาอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดจ้ะ เบิ่งแน่ งามคักงามแน่ ไปหาต่อจ้ะ อุ้ย มาเบิ่งกอนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ งามคักงามแน่จ้ะ เห็นบ่ สุดยอดอีหลี เบิ่ง ตัดไม้เบิ่งจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นงามหลาย ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้คนหลายหลายอยู่ทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แดดดีๆ คนมาเต็มทะเล มานอนอาบแดด มาเล่นน้ำ พากันเตะกอคะน้าเตะแซวสะก็มี ฝรั่งเขาเจ้าบ่ฮู้จักหยังเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ เตะกอคะน้าแตกแซวสะอยู่ น่าจะเห็นบ่พุ้น นี่ไปหาต่อจ้ะ ยอดงามคัก เบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่ โอ้โห ดอกบานดอกแก่อลังการงานสร้างอีกแล้วจ้ะ เบิ่งสิถ่ายเบิ่งลำต้นเพิ่นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเห็นบ่พุ้นน่ะ ลำต้นเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เขียว สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ ก้านนี่เขียวบักใหญ่บักแตหนึ่ง พุ้นน่ะลำต้นเพิ่น สุดยอดของความงามจ้ะพวกเนี้ย แต่เป็นเม็ด เม็ดก็สิหลายคักปีนี้ เพราะว่าคะน้านี่เริ่มแก่หลายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เม็ดก็สิหล่นเต็มไปหมด ก็สิมีแต่คะน้าละ ปีหน้านี่ซับลาบนำชายหาดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ หาต่อจ้า อันนี้แฮ่งอลังการงานสร้างคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี เอ้ย พุ้นน่ะ คักหลาย สิพาตัดเอาใบอันอ่อนๆ เพิ่นนะจ้ะเด้อ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ กอสองกำกออยู่ต่อหน้าพุ้น คัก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  เดี๋ยวตั้งกล้องจักบาทกันนะจ๊ะเด้อ จะสิพาตัดออกแต่อันยอดอ่อนๆ เพิ่น บ่แม่นหยังดอก ใบอ่อนๆ เพิ่นน่ะ มันจั่งสิบ่ได้เบียดไปเสียดกัน <laughs> แพทเห็นแพทก็สิ โอ้ย มันจะมาโพดแท้ จะมาดกคักแท้ แพทเอ้ยแพท แตกคักแตกแน่ มีตั้งแต่อันใบ ตัดเอาใบอ่อนๆ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะเพิ่นบ่ได้เบียดไปเสียดกัน <laughs> แฮ่งถืกฝนแฮ่งตะแตกดีจ้ะ ข้างในอีกนะ เป็นมันโพดโพคือหยังนี่ ใบเพิ่นเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดขนาดตรงนี้นี่จ้ะ งามขนาด เอาไปเฮ็ดอันราดหน้าทะเลเนาะจ้ะเนาะ ใส่ต้มมาม่าก็แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กอนี่ไว้มัน 30-40 ใบพุ้นนะจ๊ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ไปหาต่อจ้า โอ้ย เบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใบอ่อนยังเต็มอยู่จ้ะนี่ กอบักใหญ่บักเตอีหลีพุ้นน่ะ เด็ดเอาใบอ่อนๆ เพิ่นจ้ะ เพิ่นได้อันฝนถืออันตกใส่พ่อแม่พี่น้องจ้า ทั้งแตกขึ้นคักกว่าเก่า ตัดออกให้เพิ่นได้แตกคักกว่านี้อีก อีกจักหน่อยได้แก่นี่เก็บบ่ได้เด้อนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ ใบอ่อนๆ เพิ่นได้นี่เด้อ สุดยอดอีหลี โอ้ย จะแม่นเจ้าแออัด <laughs> เกิดเบียดเกิดเสียดกันมาคักจ้ะ โพดโพแล้ว พุ้นน่ะ แน่นอนแน่ๆ นี่ ลาบอยู่ แต่สะออนอะละหาย คันแข้วจะมันสับลาบอยู่ งามคักงามแน่ ฮอยเขาเจ้า ฮอยเด็กน้อยเขาเตะเล่นพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่เล็บตูน เขาเจ้ามาย่างเล่น เขาเจ้าก็เตะเล่นไปพร้อม นะจ๊ะ สุดยอดอีหลี ยอดอ่อนๆ เพิ่น ใบอ่อนๆ บ่แม่นยอดอ่อนๆ จ้ะ กอบักใหญ่บักเต ได้เม็ดหลายคักละจ้ะปีหน้านี่ โอ้ย ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งกอเก่านั่น ข้างๆ กอเก่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่จ้ะ จ้ะ กอหนึ่ง เขียวคัก เขียว เอ้ย ม่วงคัก ม่วงแน่ งามคักหลาย มา มา จอยสิพาไปเอาอันผักขมทะเลกอพี่ พี่จ้า เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ เขียวคักเขียวแน่ เพื่อนสาวนี่ว่าเอามาโลด เอามาโลด เพราะว่าแซ่บคักหลายเพิ่นว่า <laughs> คักจะได้เพื่อนสาวจอย เพื่อนสาวเวียดนามเด้อจ้าเด้อ อวบคักอวบแน่เว้ย เอา ใบพันกันดึงกันมาก็เลยขาด เอ้า ขาดไปแล้ว พุ้นน่ะ ผักอันโขมทะเลนี่ เก็บกะม่วน กินกะแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นในซอกหินพุ้น มีแต่ของเพิ่นหมดเลยพุ้นจ้ะ โพดโพอีหลีเด้อนี่ บ่อึดบ่อยากผักขมทะเลน่ะ จะแม่นลาวดกคักหลาย เอามาพี้ พี้ เบียดไปเสียอยู่ในโขดหินพี้ เอามาพี้ ฉันจะเก็บเธอกลับบ้านไปฝากเพื่อนสาวฉัน เอามานี่ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิม่วนๆ นำจอยเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ <laughs> แบบเสียงแหบๆ นี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คักแท้พุ้นละ พุ้นละผักจอย คักแท้เด้พ่อแม่พี่น้องจ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้าผักที่จอยเก็บมาได้เนาะ ก็มีผักอันขมทะเล ผักคะน้าทะเล คะน้าทะเล เทิงสีม่วงสีเขียวเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ผักอัน ผักกะแยงทะเล นี่จ้าผักกะแยงทะเล เดี๋ยวกัน นี่ผักกะแยงทะเลจ้ะ ผักกะแยงทะเลอยู่ใต้ก้นกะต่าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า เด้อที่มีให้จอยพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยก็กราบขอบพระคุณหลายๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดแต่มาดามเห็ดละมื้อนี้ น้องบ่ได้มานำ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ